ตยสารไทม์เนี่ยพาดหัวแล้วก็ขึ้นปกนะครับเรื่องของคุณเศรษฐาทวีสินนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงนะครับในหมู่คนไทยในสหรัฐหรือว่าสังคมที่นั่นบ้างไหมครับ
ใช่ครับ เป็นที่พูดถึงเพราะว่า ทาง Times เขาเคลมว่าเขาเป็น สื่อตะวันตกเจ้าแรกที่มี sit down interview กับ คุณเศรษฐา
อือหือ
ครับ
ก็ ผมอ่านสั้นๆนะ ก็ touch เรื่องที่คนไทยก็สนใจคือ Taylor Swift
ค่ะ
ฮะด้วยครับ
ใน พบใน IG ที่แบบ เขาตัดมาท่อนหนึ่งที่บอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ย บอกสิงคโปร์เนี่ย มี move ที่ very smart
อือหือ
อือหือก็ชื่นชมนะชื่นชมครับ
นะครับ ที่ ชื่นชม
ครับครับ
แล้วก็ผมคิดว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าสร้างความสนใจในตัวคุณเศรษฐาในระดับนานาชาตินะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะสื่อต่างชาติที่สัมภาษณ์คุณเศรษฐาที่เป็นสื่อตะวันตกครั้งแรกเนี่ย คือ Bloomberg ตอนที่คุณเศรษฐามานิวยอร์กประชุม
ครับ
UNGA ผม นักข่าวเราอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็ทราบว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไปสตูดิโอของ Bloomberg
อือหือ
ก็คุยกับสัมภาษณ์กับนักข่าวคุณฮัสวินดาซึ่งปกติเนี่ยเธอจะ base อยู่ที่สิงคโปร์นะ
อือหือ
ครับ
ก็คุยเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าเอาเป็นว่าครั้งนี้สัมภาษณ์เป็นสื่อตะวันตกที่คุยหลายเรื่องแล้วก็เป็นแบบ
อืม
sit down interview จริงจังนะฮะแล้วก็ เนี่ยคุยอย่างที่บอกเนอะประเด็นตั้งแต่ตัวความเป็นตัวตนของท่านไปจนถึงเรื่อง
ครับ
ที่เป็นอยู่ในกระแสสังคม <laughs> Taylor Swift ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ครับ
ครับ คือในบทความเนี่ยคือบอกเล่าละเอียดมากนะฮะเล่าละเอียดยิบเลยคือบอกว่าตั้งแต่เข้าไปที่ทำเนียบนะฮะพูดถึงมิติต่างๆนะครับพูดถึงความเป็นมาปูมหลังของคุณเศรษฐาตัวตนต่างๆคือค่อนข้างละเอียดและบทความเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะฮะอย่างที่คุณรัตพลบอกนะเขาก็เลยถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นสื่อเจ้าแรกจากตะวันตกที่ไป sit down ไปนั่งพูดคุยได้รับการ Exclusive นะคือเปิดให้เขาเข้าไปสัมภาษณ์ถึงในทำเนียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็เป็น
ใช่ครับ
จากนิตยสารไทม์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะมาดูกันเรื่องของไบเดนกับทรัมป์กันบ้างนะคะเรื่องของการเลือกตั้งที่สหรัฐค่ะ
ครับก็เราไม่ได้คุยกันมา2 สัปดาห์เห็นจะได้ซึ่งก็เป็นพัฒนาการทางการเมืองของอเมริกามีหลายอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าล่าสุดก็คือณตอนนี้เนี่ย ภาพของความชัดเจน ก็คือชัดมากๆนะฮะเรียกได้ว่าว่าที่ก็แล้วกันเนอะว่า
ค่ะ
ครับ
สองคนนี้เป็นว่าที่ตัวแทนพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันที่จะ rematch กันในการเลือกตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายนปีนี้นะ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมครับ ก็มี Super Tuesday ก็คือวันอังคาร ก่อนหน้าวันอังคารที่ผ่านมานะก็ครั้งนั้นนะ15 รัฐ
อือหือ
เลือกprimary เลือกตั้งขั้นต้น ตอนนั้นก็ชัดแล้วแหละว่าทุกอย่างจะปูทางไปสู่นัดล้างตา แต่ว่าคะแนนเนี่ยมาถึงจำนวนที่ทั้งสองคนต้องการอย่างพอดิบพอดี เมื่อคืนนี้เองที่อเมริกานะ เพราะว่ามี การเลือกตั้งขั้นต้นของอีก 4 รัฐนะบวกไปบวกมาเมื่อคืนนี้ได้ รัฐวอชิงตันนะครับ
ครับ
มิสซิสซิปปีฮาวายแล้วก็จอร์เจีย ซึ่งเป็นรัฐสมรภูมิดุเดือดมากจอร์เจียเนี่ยก็ทั้งคู่เนี่ยข้ามเส้นที่ต้องการที่จะได้เป็นตัวแทนของพรรคก็เหลือเพียงแต่การยืนยันที่การประชุม
อือฮึ
National Convention ประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งจะเกิดขึ้นสองพรรคนี้จะเกิดเดือน
ค่ะ
July กับ August กรกฎาคมกับสิงหา อันนั้นคือการยืนยันแล้วคงมีรู้แล้วแหละว่าใครจะเป็นรองประธานาธิบดีที่
ครับ
อยู่ในตั๋วเดียวกันในการลงแข่งประธานาธิบดี
อืม
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เราไม่ได้มีโอกาสพูดแบบสดๆร้อนๆก็คือ วันที่ไบเดนแถลง State of the Union Address นะฮะ
อือหือ
ครับ
ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะสัปดาห์ตรงกับวัน พฤหัสวันนั้นตรงกับวันพฤหัสบดีก็ ไบเดนเนี่ยวางการพูด State of the Union ครั้งนั้น ด้วยความแข็งขันนะโชว์ energy แบบ ให้คนมั่นใจว่ายังไหวนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าคนที่มองว่าโจไบเดนเนี่ยต้องการส่งพลังก็ส่งพลังได้จริงจังนะจนทรัมป์แซวนะ บอกว่าดูโกรธนะ
<chuckles> ใช่ดู
ดูเหมือนอยู่ใน position
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในทรัมป์บอกว่าเหมือนคนอยู่ใน
ดูเกรี้ยวกราด
position เป็นรองก็เลยต้องแสดงอารมณ์โกรธ
ครับ
แต่ว่าคนที่เชียร์ไบเดนเนี่ยก็บอกว่าไบเดนเนี่ยทำในสิ่งที่หลายคนอยากจะเห็นก็คือโชว์กำลังว่าไหว แล้วก็มีหลายท่อนต่างๆนะฮะที่ย้ำจุดยืนสร้างความแตกต่างระหว่างไบเดนกับทรัมป์พูดง่ายๆว่า
อืม
State of the Union ซึ่งตามปกติเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ได้แถลงผลงานได้แถลงวิสัยทัศน์ เป็นโอกาสที่จะลั่นกลองรบนะฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง แล้วก็ปรากฏว่า ระดมทุนได้ด้วยนะก่อนการขึ้นแถลง State of the Union ของโจไบเดนซึ่งยาวนานประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยจนถึงหลังพอจบแล้วเนี่ย
ครับ
เงินนี่ไหลเข้าเลย
อืม
ระดมทุนเข้า ศูนย์การเลือกตั้งของตัวเองนะ แล้วก็ตอนท้ายก็จะมีตัวแทนของ Republican นะฮะเป็นสวอลาบามาผู้หญิงนะฮะดาวรุ่งของ Republican ก็กล่าวเขาเรียกว่า rebuttal ก็คือกล่าวโต้นะครับตามธรรมเนียมเป็นตามธรรมเนียมนะครับ
ครับ
ก็ คือภาพชัดขึ้นนะครับ ส่วนโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย ก็สามารถระดมทุนได้เหมือนกันแต่ว่า ไบเดนพอได้เงินอย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงที่ผ่านมาก็เลยเปิดเกมนะบอกว่าตั้งงบไว้ที่30ล้านดอลลาร์เตรียมลง ad โฆษณา เป็นเวลา6สัปดาห์นะพูดง่ายสัปดาห์ละ5ล้านเหรียญนะ เริ่มที่จะลั่นกลองรบในเชิงของสื่อนะ
อือฮึ
ทรัมป์เอง ต้อง catch up นะครับเรื่องการระดมทุนแต่ว่า ก็สามารถทำได้เหมือนกันปรากฏว่าข่าวเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลของทรัมป์ที่โดน ตั้งข้อหาในคดีความผิดหลายกระทงระดับ90กระทงเนี่ยนะใน4คดีเนี่ยทุกครั้งที่ทรัมป์ได้พื้นที่สื่อจากการขึ้น ปรากฏตัวที่ศาลต่างๆเนี่ย ก็สามารถระดมทุนได้ เช่นกันนะครับตอนนี้ทรัมป์ก็วางเกมแล้วภายใน ระบบพรรค ของ Republican เนี่ย พออยู่ในระดับที่ว่าเป็นว่าที่อย่างเต็มตัวก็สามารถ merge กองระดมทุนของตัวเองกับกองระดมทุนของพรรคได้คือองคาพยพจะขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นต่อจากนี้ครับ
ครับ อืมนะฮะอันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่ามี การความชัดเจนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับโพลที่ออกมาเท่าที่สำรวจเนี่ยนะที่ผมพอจะดูอยู่เหมือนกันเนี่ย โจไบเดนก็ยังดูมีความเป็นรองทรัมป์อยู่อันนี้ไม่ทราบว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างครับจากทางข้อมูลในมือของคุณณัฐพล
ใช่ครับภาพรวมก็คือเป็นรองแต่อยู่ในแกปของ ความผิดพลาดทางสถิตินะของการทำโพลแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าถามนักเลือกตั้ง เขาก็จะบอกว่า ยังมีหนทางอีกไกล
อืม
แล้วก็โพลก็คือภาพ snapshot นะจุดนี้แต่ว่า ทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็ มีส่วนที่ อาจจะตั้งคำถามหรือว่ากังวลหรือว่าเป็น room for improvement ที่จะไปทำงานกันต่อได้อย่างเช่นว่าทรัมป์เนี่ยที่ชนะในไอโอวากับนิวแฮมป์เชียร์
อือฮึ
ที่ปีนี้ปีของการเลือกตั้งภายใน ริพับลิกันเนี่ยไม่ได้มีคู่แข่งเหมือนคราวก่อนที่ทรัมป์ก็ลง
ครับ
แต่ว่าการชนะของทรัมป์เนี่ยไม่ถึง 50% แล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่เลือกทรัมป์ภายในริพับลิกันเองเนี่ย ก็มีจำนวนมากอย่างชัดเจนที่บอกว่า จะไม่เลือกทรัมป์นะ
อือฮึ
อืม
ไม่ชอบไม่ต้องการให้ทรัมป์เป็น choice เพราะฉะนั้นทรัมป์ซึ่งแพ้ไบเดนเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ย จะต้องเสียคะแนนเสียงเดิมไป ให้ได้น้อยที่สุดเนาะถึงจะ
ครับ
ป้องกันตำแหน่ง at least เนี่ยรักษาฐานแล้วก็จริงๆเขาต้องขยายเพื่อจะชนะแต่ว่าสัญญาณที่ออกมาเนี่ยคนที่ไม่เลือกทรัมป์ภายในรีพับลิกันเองเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเลือกทรัมป์ในวันจริงนะ
อือฮึ
อืม
ในขณะที่ไบเดนเองอย่างที่อาจารย์เจตบอกว่าถ้าดูผลโพลแล้วเนี่ยตามหลังทรัมป์อยู่เล็กน้อยแล้วถ้ายิ่งเราขยายไปในรัฐที่เป็นสมรภูมิแบบดุเดือดเมื่อ4ปีที่แล้วอย่างจอร์เจียที่ไบเดนชนะเพียงแค่ไม่ถึง 12,000 เสียงนะฮะ
ค่ะ
ที่ต้องนับกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ย รัฐที่เป็นสมรภูมิหลายรัฐเองความนิยมของไบเดนก็ไม่ได้ดีเท่ากับถ้าเทียบกับคะแนนที่ชนะเมื่อตอน
ครับ
ปี 2000 นะเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำงานหนักแล้วก็ แน่นอนว่าคำถามของเรื่องอายุเนี่ยซึ่งทั้งคู่
อือฮึ
อืม
ก็คือ
80
ทรัมป์นี่70 ปลาย
ฮะ
ไบเดน80 ต้นเนี่ย ในปีนี้ก็ขับเน้นมากขึ้นหลายคนก็คือบอกว่า
ครับ
คนส่วนมากเลยทีเดียวล่ะทั้งโพลเนี่ยก็แสดงว่าคนส่วนมากไม่อยากเห็นทั้งคู่เลย
อืม
ในการเลือกตั้งแต่ว่าก็ต้องมาเลือกใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ไบเดนเองก็มี message ad มาหยอกตัวเองเหมือนกันว่าแน่นอนเขาใช้คำว่า ไม่ใช่คนหนุ่มเขาใช้ว่า not young
อืม
แต่ว่า เขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้คนร่วมมือทำงานกันสำเร็จอันนี้บอกว่าเป็นจุดแข็งของตัวเองนะที่ว่ามีประสบการณ์นานแล้วก็สามารถทำงานให้ได้ผลซึ่งต้องดูต่อไปนะว่าเมสเสจแบบนี้จะสามารถที่จะ กลบความกังวลหรือคลายความกังวลของคนเรื่องอายุของโจไบเดนได้หรือไม่เพราะว่า มันก็มีเหตุการณ์ที่ คล้องจองหรือว่าเกิดขึ้นเป็น parallel คู่ขนานกันก็คือ
ครับ
เรื่องของที่มี อัยการผู้สืบสวนพิเศษจากกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมครับ ที่ พูดถึงเรื่องเอกสารของไบเดนแล้วก็พูดถึงเรื่องความจำของโจไบเดนใน
ครับ
ผลของการสัมภาษณ์ในการสืบสวนครั้งนี้เรื่องการเก็บเอกสารของรัฐบาลหลังจากที่ไบเดนออกจากตำแหน่งตอนนั้นเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยก็ยังเป็นคำที่วนเวียนเหมือนกันนะคำว่าแบบ mental acuity หรือว่า
อือฮึ
อืม
memory อย่างเงี้ย
อือฮึ
เรื่องความจำต่างๆเนี่ยก็ถูกสะกิดขึ้นมาอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ครับ
นะในกระแสสนทนาของสังคมครับ
ครับพูดถึงตัวเลือกคุณลิซ่าคุณรัตพลครับ
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยมีการพูดถึงตัวเลือกที่3อยู่เหมือนกันนะคือเคนเนดี โรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์ที่ลงชิงชัยตอนแรกคือเปิดตัวว่าลงชิงชัยไม่สังกัดพรรคนะฮะไม่ทราบว่าตรงเนี้ยครับกระแสเป็นยังไงบ้างเพราะมีหลายๆคนบอกว่าเขาก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็ยิ่งคนเบื่อหน่ายจากทั้งสองคนจากไบเดนจากทรัมป์เนี่ยมีคนคาดการณ์ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เขาอาจจะเป็นคนมาตัดคะแนนคือชนะอาจจะยังไม่ชนะหรอกแต่ว่าก็จะไปตัดคะแนนจากทั้งสองคนอันนี้มองว่ายังไงฮะ
ใช่ครับอย่างที่อาจารย์บอกก็คือคงไม่ชนะนะครับ ส่วนมากเนี่ยตัวเลือกที่3จะมีผล ในการเลือกตั้งที่คู่คี่กันมากซึ่งก็คาดว่าก็ครั้งนี้แหละนะครับที่จะเป็น ตัวเลือกที่คู่คี่กันมากนะครับ มีข่าวนะว่า RFK Jr. เนี่ยจะ กำลังพิจารณาเหมือนกันว่าใครนะจะมาเป็น running mate หรือว่ามาเป็นตั๋ว vice president ของเขา นี่ก็
ครับ
ต้องจับตาดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นใคร แล้วก็ ตอนนี้เรายังไม่เห็นเขา in action ในระดับเวทีnational
ค่ะ
TV เท่าไหร่
อือฮึ
RFK Jr. นะ ถ้าได้เห็นในระดับ national TV ระดับทีวีทั่วประเทศมากขึ้นเนี่ยคงจะประเมินได้มากว่าโพลเนี่ย จะ มีเสียงเขามากขึ้น มากน้อยแค่ไหน ถ้าย้อนกลับไปนะปีที่ฮิลลารีคลินตันแพ้ให้กับทรัมป์เนี่ยก็จะมี พรรคสิ่งแวดล้อมพรรคกรีนอย่างเงี้ยนะครับ
พรรคกรีน
ค่ะ
อันนั้นนะก็เป็นเขาบอกครั้งนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่
อืม
ทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าเป็นตัวเลือกที่มีน้ำหนัก
ครับ
นะเป็นตัวเลือก independent ที่มีน้ำหนัก ครั้งนี้เนี่ย message ผมว่า message ของไบเดนเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วล่ะ ว่า จะพูดกับ คนที่ออกมาหาเสียงเลือกตั้งอย่างไรสำหรับคนที่อาจจะเบนไปที่ทางเลือกที่3นะ
อืม
อือฮึ
ก็คือบอกว่าถ้าคุณคิดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับคุณก็โหวตให้ทรัมป์นะฮะ
ไม่เลือกเราเขามาแน่ประมาณนี้ไม่เลือกเราเขามาแน่
เริ่มเห็นเหมือนกัน เริ่มใช่
เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้น คนไทยอาจจะคุ้นกับคำนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่คือบอกว่าเออถ้าคุณเลือกทางเลือกที่3เนี่ยเหมือนคุณโหวตให้ทรัมป์นี้เป็น message ของฝ่าย
อืม
อืม
โจไบเดนซึ่งก็ เคยเห็นมาแล้วสมัยฮิลลารีแข่งกับทรัมป์แล้วก็ มีน้ำหนัก มีผลทีเดียวเพราะตอนนั้นก็คือฮิลลารีแพ้ให้กับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะ
อืม
ค่ะก็จะกลายเป็นศึกว่าศึกเลือกตั้งตรงที่ว่าใครไม่ชอบใครไม่อยากให้ใครขึ้นมาก็ต้องเลือกอีกฝ่ายหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> แทน
เป็น
ใช่ใช่ผมเห็นอีก
strategic vote
argument หนึ่งเขาบอกว่า คุณเห็นแก่ตัวนะที่คุณเป็น purist คือแบบมีความบริสุทธิ์มีแบบ idealist ถึงจุดที่ว่าคุณแบบหลงตัวเองว่าคุณไม่สามารถ practical ได้
อ่า
อันนี้เคยเห็นเหมือนกันว่าคนที่แนวทางหาเสียงที่แบบพยายามโน้มน้าวให้อย่าไปเลือกทางเลือกที่3ก็เห็นแบบนี้เหมือนกันครับ
ครับ
อืม